ทำจริงกันจานตั้งใจว่าลวงใบยี่สิบนั่งแก่คนนี้มันรู้จังอ่านั่นใบใบรวยวะแต่ใบรวยเนื่องจากคนนี้อยู่เคดอกพี่น้องนี่ทำไมคนนี้นั้นยี่สิบเน่แต่นี่เล้งกับพี่น้องว่าส่วนใหญ่เลยฮะเราจับเลอตรงเนี้ยเพื่อตรงที่ว่าอีกะนังแก่เพื่อนยอดขันนี่ห้าบาทซะนามยานเลยก็จักใบยี่สิบแต่ใบยี่สิบนี้นี่ไม่ได้อิคลัสถึงถ้าพอแล้วอิคลัสแล้วย้ำกันลาพี่น้องเนาะพอมาเลยจริงๆในมินาดนั่นเนาะอ่าก็ต้องย้ำกันลาอิคลัสก็คือทำด้วยความบายใจทำด้วยความเต็มใจทำด้วยเพื่ออัลลอฮ์วะเนี่ย อ่าไม่มีอะไรมาเจือปนถ้าเลขของอิหมัมกอซาลีอธิบายนั้นพี่น้องทำด้วยกับเกรงใจเพื่อนนี่ครับเราเหมือนกันแค่ว่าไม่อิคลัส ทำจริงกันจานตั้งใจว่าลวงใบยี่สิบนั่งแก่คนนี้มันรู้จังอ่านั่นใบใบรวยวะแต่ใบรวยเนื่องจากคนนี้อยู่เคดอกพี่น้องนี่ทำไมคนนี้นั้นยี่สิบเน่อ่าเช่นเดียวกันเวลาวันศุกร์เวลามาพี่น้องล่ะบางแห่งนี่พอละหมาดวันศุกร์เสร็จนี่ก็ก็รุนขันเลยเนาะอ่าทีนี้ไม่รู้รุนขันมาไม่รู้แล้วนะอ่ามันมีมัสยิดบางแห่งเขาว่าเออเราพัฒนาเปลี่ยนได้ในระบบรุ่นขันนี่นะเอ๊ะซะมันนานจังเลยเปลี่ยนเป็นคนรุ่นใหม่พี่น้องตั้งโตด้านหน้านี่แหละเนาะตัวรวมบริจาคสมทบทุนค่าน้ำค่าไฟของมัสยิดตั้งตูนั้นได้ไม่กี่ปีพี่น้องนะสัปดาห์หนึ่งสักสองสามร้อยสุกหนึ่งสองสามร้อยห้าร้อยบิดไม่ขึ้นพี่น้องพี่น้องสังเกตเลยแต่ถ้าตั้งตูข้างหน้านี่ได้ไม่เท่าใดเลยเปลี่ยนวิธีไหมรุ่นขันนั่นเลยวะเปลี่ยนสุกแรกพี่น้องรุ่นขันโอ้ได้เป็นพันที่ได้เป็นพันนั้นพี่น้องพอขันมาถึงหน้าเรานี่ไม่เบียร์ได้เสยรู้คนนี้จังมันนังเคอ๋อแล้วได้จริงพี่น้องรุ่นขันนี่อ่าพอรุ่นพันนะพ่อไม่ดังมังโนสักคลิงสักไรนึงว่าไปแล้วลวงที่รุ่นผ่อนเฉยๆไปให้เพื่อนนี่ซ่านบัตรซีโนมันรู้จังวะเนี่ย ตัวสุกนั้นได้พันเหลือพี่น้องเลยพอรุ่นขันวันนี้ผมทราบโลกวันนั้นที่นั่นมันยอดกันดีพี่น้องนั่นแหละที่บอกพี่น้องว่ารุ่นขันนั้นมันได้เบียดีแต่นั่นแหละผลกระทบที่เราจะต้องคำนึงก็คือความอิคลัสนะนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะพี่น้องในที่รุ่นขันอยู่กับเปลี่ยนไหมเนาะเออฉันนี่ทำใจยังเคยไม่เคยและถ้าขันมาฉันตั้งใจมาที่บ้านเลี้ยวเปลี่ยนมาที่บ้านดูอ่าเปลี่ยนไหมเสเนาะให้มันอิคลัสแต่นี่เล้งกับพี่น้องว่าส่วนใหญ่เลยฮะเราจับเลอตรงเนี้ยเพื่อตรงที่ว่าอีกะนังแก่เพื่อนยอดขันนี่ห้าบาทซะนามยานเลยก็จักใบยี่สิบแต่ใบยี่สิบนี้นี่ไม่ได้อิคลัสเอาเนาะวิธีการไอ้นั้นพี่น้องเตป่าไม้ก็คืออิคลัสเป็นที่ตั้งใครจีรุ่นกันใครจีตั้งโตก็ได้เนาะแต่ก็ให้มันมีความอิคลัสเนี่ยที่จะได้รับคุณค่า